ทุกคนรู้ไหมคะว่าหน้าหนาวเนี่ย ประเทศตุรกีจะหาบ้านเช่ายากมาก เพราะว่าเขาอะคนเร่ร่อนเขาก็จะเช่าบ้านอยู่นะทุกคนเนาะ พอหน้าร้อนเขาก็จะไม่เช่าบ้านอยู่เนาะเขาก็จะไปเดินไปนอนตามริมถนนหรืออะไรแบบสวนสาธารณะอะไรแบบนี้นะทุกคน ถ้าหน้าหนาวก็จะเดิน เขาก็จะเช่าบ้านอยู่นะทุกคนเช่าบ้านนอน ทุกคน โอ้ย วันนี้อากาศดีมาก ประเทศตุรกี ตอนนี้บ่าย 2รถบีบแตรไล่แล้ว <laughs> รถบีบแตรไล่แล้วจ้า ชอบสีเขียวใช่ไหม AI ชอบสีเขียวใช่ไหมอ้าวเขียวให้เต็มๆไปเลยค่ะ AI ค่ะเออเขียวให้เต็มๆไปเลย ทุกคนหนูไม่ได้มาแป๊บเดียวเนาะ ไม่ได้มาแป๊บเดียวนะไม่ได้มานานเหมือนกัน อ๋อกลางคืนคงจะสวยน่าดูเลยเนี่ย โอ้ยชอบชอบชอบเขาทำใหม่นะทุกคนจ๋า เขาทำใหม่ โอ้มันสวยมากเลยทุกคนจ๋ามันเลิศมากเลย สวย วันนี้อากาศดีนะทุกคนพาทุกคนมาเที่ยวตลาดนัดเนาะก็เลยแวะเข้ามา ใน park แถวบ้านหนูเนาะ park แถวบ้านหนู park ใหญ่นะที่เนี้ย park ใหญ่เขาจะมี สนามเด็กเล่นนะสนามเด็กเล่นหาย สนามเด็กเล่นหายทุกคนปกติมันจะมีสนามเด็กเล่นตรงนี้ มันหายไป สนาม
เขาย้ายไปตรงนู้น
สนามเด็กเล่นมันหายไป ทุกคนจ๋าสวยไหมทุกคน ที่นี่เขาก็จะมีการพัฒนาเรื่อยๆเนาะให้ความสำคัญเนาะทุกคนเขาจะให้ความสำคัญมาก กับผู้สูงอายุกับประชาชนที่นี่เนาะ เขาก็จะแบบเดินออกกำลังกาย ประมาณนี้เนาะพาเด็กๆมาเดินเล่นแล้วมันเป็นทางแบบ ตัดกัน ก็คือแถบนู้นจะเป็นบังกาเลียนะทุกคนเชื้อสายบังกาเลียเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นเติร์กนะทุกคนเขาจะอยู่แบบร่วมกันได้อะไรแบบนี้เนาะ สวยมาก สวยมากเลยค่ะทุกคนจ๋าดูสิ เลิศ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  สวยค่ะสวย ถ้ากลางคืนมานี่คงจะสวยน่าดูเลยนะเนี่ยมีไฟ แล้วก็มีซุ้มให้นั่งนะทุกคน มีดอกไม้ที่สวยเนาะ ใครอย่าเพิ่งเบื่อหนูนะคะ ทุกคนจ๋าหนูกำลังตื่นเต้น กับดอกไม้ที่สวย นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ทุกคนจ๋าขอบคุณมากค่ะโอ้เดินผ่านมาเจอหมากอองตองแองแตง หมากอะไรก็ไม่รู้ มันแดงน่ากินมากเลยทุกคนเป็นผลไม้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย มันก็คงกินไม่ได้หรอกนะทุกคนจ๋านี่หมากอองตองแองแตง <laughs>
ถ้ามันกินได้มันไม่เหลือถึงอย่างนี้
ดูสิ เต็มไปหมดเลย
เปรี้ยว
อุ้ยสวยสวยสวยทุกคนวันนี้หนูเดินมาในสวนสาธารณะเนาะก็เลยมาสั่งเอาทอสอันหนึ่งเนาะ มันจะเป็นชีสข้างในนะทุกคนจ๋าเดี๋ยวหนูให้ดูเนาะ มันจะเป็นชีสข้างในเนาะนี่ชีสยืดข้างในเนาะร้อนๆเลย ตกอันละ60 เทแม่เจ้าเมื่อก่อนหนูซื้อแค่7 เทเองเนาะทำไมมันพุ่งกระฉูดเป็น60เร็วมากทุกคนจ๋าหนูแอบอึ้งทึ่งเนาะทุกคนแล้วก็ซื้อโคลามาหนึ่งอันนะคนละอันกับตาแก่เนาะ120 เททุกคนมันแบบแพงมาก ผู้ชายพามาปากค่ะ วันนี้ปากคือ สวยๆค่ะ สวนสาธารณะแถวบ้านนะจ๊ะทุกคนจ๋า จ้าทุกคนจ๋ามาลองกินกันเลย ร้อน <laughs> แม่อร่อยอ่ะ ความสวยงามของปาร์คตอนเย็นนะจ๊ะทุกคน สวยไหมคะทุกคนจ๋าสวยสวยเนาะ ยามเย็นๆ อากาศดีๆ นะทุกคน ยามแรงนะจ๊ะทุกคนจ้ายามแรง จะเปิดได้สักกี่วันเนาะ แสงตอนเย็นสวยๆนะทุกคนนะ สวยมาก คือเอาตรงนะผัวไม่ช่วยทำมาหากินเลยอะ <laughs> เออ ผัวไม่ยอมถ่ายรูปให้เลยอะทุกคนจ๋าเออ นางก็เดินกลับบ้านไปเรียบร้อย ไม่ได้เดินกลับบ้านสินางก็เดิน หนีไปไหนแล้วก็ไม่รู้ อากาศยามแลงสวยๆนะจ๊ะทุกคนจ้ะ สวยๆเนาะ